เฮ็ดแนวกินคือกันล่ะเฮ็ดจำปาจำกินบ่ได้ดอก
นี่ก็คือแม่ใหญ่เฒ่านะครับ หลายคนหลายท่านนะครับ เพิ่นมาร่วมกันในการสาฟ้าออกจากนาเนาะ เอ่อ แม่ใหญ่เฒ่าไต้เทียนวังหันเฮ็ดจั่งใดก็เว้าบอกกล่าวอิหยังวังหัน
เออบอกแม่ธรณีผู้เพิ่นค้ำน้ำให้กินนะ
เออ
กำน้ำให้กินกำดินให้อยู
พระองค์คุลีนางน้อยธร่ณีเพิ่นค้ำน้ำให้กินกับดินให้
อืม
เออ
อยู่
อืม
แห้ง
บอกแม่นางธรณีให้เพิ่นรู้จักว่าให้ตื่นให้ท่วงตัว
ใบตื่นให้ท่วง
เออ
มื้อนี้สิมาทำพิธี
เออสิมาทำพิธีสาฟ้าออกจากนี่แหละต้นไม้นี่แหละ
สาฟ้าออกจากนา ต่อออกจากต้นไม้
เออให้มันลาล่วงไป
มีหยังแหน่ล่ะครับ เป็น เป็นแนว แนวเอามา
ถวยอ่ะ
เอามาถวย เอามาเลี้ยงเพิ่นน่ะ
เอออันนี้ผ้าหวาน
มีหวาน มีข้าว มีหมาก
ครับ
มีภู
หมากซี่คำยาซี่กอก
เออ
ดอกไม้คู่หนึ่งเทียนคู่หนึ่ง
อันนี้คือว่าวางนางธรณ
บอกแม่
ี
อืม
ธรณีพระ
บอกแม่ธรณี
เออ ผู้คำน้ำให้กินผู้คำดินให้อยู่มาเฮ็ดให้แก้
พระบุญทรงนางแก้วพระหลวงพระองค์คุลีนางน้อยธรณีผู้เพิ่น
ครับ
เพิ่นขัดขวางกันตัว
ค้ำน้ำให้กินค้ำดินให้อยู่ตัวเพิ่นปล่อยออกตัว
อืม
อิหยังคือกัน
เพิ่นหาผ้าเขาคือกันนี่แหละเอิ้นนี่เบิด
เออ
เพิ่นหาพาข้าวเพิ่นก็เอิ้นแบบนี้แหละเนาะ
เอิ้นจั่งซี้แหล้ว
เออหามาให้อยู่ให้กินให้บอกเบิดนั่นละ
บอกให้เพิ่นให้ปล่อยมาเบิดตัว
ครับ มีผ้าหวานสี่ผ้า ยาสี่กอกหมากสี่คำบั้นที่เพิ่นเคยเฮ็ดนี่แหละเนาะ เห็นมีคันโซ่มานำเพิ่นเอามาหยังเนาะมื้อนี้
เอามาสาน้ำตัว
เอามาสาฟ้าเด้ฟ้าให้ตกตัว
สาปานตัว
ถ้าเบิ่งสิสาให้เบิ่งดอก
โอ้
โจ
เห็นดอก
โจมตัว
ถ้าเบิ่งเอา
โดนปานใดจั่งสาแล้วบัดนี้
เอา
เอา
ต้องสาซุคนเลยติรึจั่งใด
ทุกคนน่ะเจ็ดคนเฮ็ดเบิดนี่ล่ะ
สาทุกคนตัว
โอ
คนนี่ไหม้
คนละสามเทื่อ
เออ
จังไปฝังอันนี้อีกเด้ฝังหวาน
ครับ อืม
สวยสามเจีย
อีกสิมาฝังหวานอีกเด้ฝังหวานไฟอีกเด้
อืม หว่านไฟ
มาหวานไฟอีกตัว
ต้นตัว ผู้ละต้นตัว
ไปที่คนผู้ถาม
เอาก็ถามกันอยู่นี่แหล้วสิเป็นหยัง
ครับ
ถามกันเอง
อันนี้เพิ่นสิวาง วางไว้สี่แก่ สี่แก่ติพ่อ
ฟังหยัง
อันนี้มันหยังแน่ล่ะ เพิ่นเอิ้นหยังครับนี่ ตัวนี้ อันนี้
ฝังซื้อฝังอ้อมพ้นซื้อละ
มีเครื่องบนบวงสรวงนั่นละ
เครื่องบวงสรวงเนาะ
ตาเหลียวตาเหลียวอันนั้น
ซาแหลว
ตาแล้วที่ เออเฮ็ดที่ทิศบ่ตา ตา
เพิ่นสิเฮ็ดมาสี่ชุดนะครับ วางไว้สี่ทิศ ตอนนี้เพิ่นกำลังเตรียมอยู่นะครับ เตรียมสถานที่ เตรียมสิ่งของ
เข้าใจเข้าใจ
เดี๋ยวขาตั้งกล้องมาทั้งนี้ เอาแบตเตอรี่กล้องเอาแบตเตอรี่ให้พอน้ำ
ตัดหมดเลยก็ได้
เดี๋ยวรีบๆก็เนาะ
เออ
มันมันเหลือนแล้วมัน
เอาไป
ใส่ยาก่อนละพอ
ถามกันแน่เหรอเนี่ย
เอาเอา เอาไปไว้ไกล
มันนะอีมีนะหลายปลากับป้าสาธิตแล้ว
พ่ออย่างนี้ก็ผม มันเนื้ออย่างนี้ง่าย
ไปเขียนดิ นม
ๆนี่
นม เจ้าก็หมวกจะบังแฝงพ่อตา
ๆ
ไม่หมวกแล้วไหม
ว่าสีพอเป็นพิธีนะ เอา ของแล้ว
แล้วนั่นก็ได้กลับป้าปฏิ ใบไม้ใบไม้ใบตอง
พ่อเพิ่นสิจุดเทียนก็มีลมมาแล้วครับบัดนี้ เพิ่นคือสิรับรู้แล้วล่ะเนาะ <laughs>